สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทริปนี้เป็นขากลับจากอุดรมีชัยค่ะ
พวกยายเมานะ
ยายเมาตาเจนบอก
เนี่ย
ยีเมาไอ้นั่น
ยายเมาตาเมา
เออยายเมาเออยายเมาทำเมา
ไอ้เมาตะเมา
เริ่มจบទៅ ចេះ ហើយ
แต่กินยายมัน
เออแต่เจนยายมัน
เออ
មានបងប្អូនក៏ទៅ
บาตะเกียนไอ้บอง
បងប្អូន តែចិនរួច តារា
ตะปริ้นรู้ตะกินจ้ะ
อ๋อมือบีดบีดถ้าตอนนังโนเตรเมียนนะต้องช่วยหน่อย
เอาตะเบยรู้ก็ตะกินนะ
ครับโอ้ย
พนมดงรักเหรอ
ปีตปีด้วยเนาะ
គេបានគ្រប់គ្រឿង
บ้านซอบยา
តែផងយើងត្រែងឯង
យើងក៏ให้โลพาย เฮ้ยมันมันดำที่อันนี้
เออจริงๆไปรูปใหญ่
เออ ดำสบาย
ใส่มือซีมนะมันดับ
ตอนต้มที่ก็มดแต่มันไอการ ไอเกษตรล้วนๆเลย
สมัยไปนอนเลยจะบังเรียกลำยาเอ้ยเนาะแต่ ก็จะเอ็นซีมบองเนาะเจ็บพนมเยว่าไปเมียเจียเนี่ย
ตอนความเจริญที่เธอแหล่งน้ำทุกบ้านมาจุด ดั้มตะวะ สกัดทางน้ำไว้
เจาะบาดาลบอก
ดัก
ចុះទេ
ดักดักเป็นเขื่อนนั่นเนี่ยเหมือน
มันใจ នេះបងត្រែធ្វើខឿនបានហើយនេះ
มันมันใช้เหมือนในทางเหนือน่ะทางเหนือก็จะดักเลยนี่ถ้ามีถ้ามีงบทุนมาปุ๊บก็จะดักเป็นน้ำกั้นน้ำไว้
នេះដូច
มีกัน
លិ លិផូនោះ
นี่คือกลุ่มนี้แต่ตอนต้อง
នេះ មើលធ្វើ flower ឲ្យឡើងហើយនេះ
ถึงลงโหต้องที่กระดักตรง เธอแต่ว่าการเกษตรโดยเส
គឺ នៅក្នុង រត់រួចដល់ ឈ្ងន់ណាស់
ก็
เส้นทางนี้เรากำลังข้ามเทือกเขาพนมดงรัก
អូ គ្រឿងទៀត
กลับไปยังด่านช่องจอมเข้าประเทศไทยนะคะ
អូន
เส้นทางที่คล้ายๆ
เส้นทางระหว่างสองข้างทางเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสวนมะม่วงแก้วขมิ้นค่ะ เราถึงด่านช่องจอมโดยสวัสดิภาพค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แตนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ